สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของเศษเหรียญ หลายคนน่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับเศษเหรียญนะคะ ว่ามันจะทำยังไงได้บ้าง มันอาจจะไม่ถึงหนึ่งเหรียญ อาจจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ สองก็มีเหมือนกัน มีเศษเหรียญเดี๋ยวจะให้ดู นี่ค่ะ ตรง ยู เอส ดี ที มีอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท มันเป็น มันไม่ถึงหนึ่งเหรียญใช่ไหม แต่ว่ามันจะทำให้มีประโยชน์มากกว่านี้ได้อะถ้าจะเอาไปขายก็อาจจะไม่คุ้มนะคะ ไม่คุ้มกับค่าธรรมเนียมเนาะ ก็จะมาตรงที่ transfer ลองดูว่าถ้า transfer มันจะ transfer ได้ไหม เลือกเหรียญตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกจาก เทรด กระเป๋าเทรดไป C Wallet ก็คือจะเอาเหรียญนี้ไปล็อกเนาะ ถ้ากด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า มันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ ถ้าได้มันจะขึ้น confirm สี น่าจะเป็นสีเขียวหรือสีฟ้าไม่แน่ใจ อันนี้เท่ากับว่ามันไม่ได้ แล้วถ้าจะไปขาย กด Sell Asset นะคะ กดตรงนี้ เลือกเหรียญ แล้วก็กดตรงสีฟ้า ยู เอส ดี ที เป็นไทยบาท ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามหก ใช่ไหม ถ้าเลือกขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ตอนนี้มีเหรียญอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ยู เอส ดี ที นะคะ เป็นเงิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาท แล้วก็ถ้าขายไปเนี่ย มันก็จะมีค่าธรรมเนียมที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะไม่คุ้มอยู่แล้วแหละ ก็เลยจะไม่ขายนะคะ จะย้ายไปล็อกแทน แต่เมื่อกี้ transfer ไม่ได้ใช่ไหม แต่จริงๆมันได้ค่ะ ไปที่ transfer ใหม่ เลือกเหรียญ ยู เอส ดี ที นะคะ ตรงนี้เนี่ย พิมพ์เอา ถ้าพิมพ์มันจะขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ เนาะ เมื่อกี้ที่ดู confirm แล้วก็กด confirm อีกทีค่ะ นี่ transfer successful done ดูซิว่ายังอยู่ไหม อ้าว มันก็ยังอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไหนลองไปดูที่ C Wallet นี่นะคะ C Wallet แล้วก็นี่ไง available ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่ากับว่าเมื่อกี้มาได้นะคะ ไหนลองเข้าไปที่ zip ลองเข้ามาที่ Zip Lock นะคะ ว่าเหรียญเข้าไหม ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ ของเราเมื่อกี้ นี่เข้าค่ะทุกคน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่ เหรียญนะคะ ก็กดล็อกไปเลย เพื่อเอาโบนัส แค่นี้ค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่ไม่อยากล็อกนะคะ ก็ไม่ต้องล็อกก็ได้ มันก็จะเป็น Zip Up แต่ว่าต้องไปลงทะเบียนการเป็น Zip Up ก่อนนะคะ เท่านี้สองก็ย้ายมาเพื่อที่จะล็อกเพื่อกินโบนัสนั่นเอง แต่ว่ามันจะมีขั้นต่ำในการขายเหรียญซึ่งแต่ละเหรียญนะมันก็จะไม่เท่ากันเดี๋ยวสองจะขึ้นให้ดูนะคะ มันจะมี ศูนย์จุดหนึ่ง ขั้นต่ำเนาะ ศูนย์จุดหนึ่ง เหรียญนี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เหรียญนี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง อย่างของ ยู เอส ดี ที เมื่อกี้ก็ขั้นต่ำในการซื้อขายก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แบบนี้นะคะ ต้องไปดูว่าเหรียญนั้นที่เราจะทำการขายจะทำการ transfer จะทำย้ายย้ายกระเป๋านะคะ ว่าขั้นต่ำอ่ะต้องอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ถ้ามีไม่ถึงจริงๆอ่ะอันนี้สองก็ไปถามทางแอดมินมานะคะ เขาบอกว่าเขาเข้าใจกับปัญหานี้เนาะว่ามีกันเยอะคงมีคนสอบถามเขาไปเยอะแหละ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากำลังจะมีโปรเจกต์อะค่ะ เขาจะทำให้แบบว่าใครก็ตามที่มีเศษเหรียญเหลือแล้วแบบมันไม่สามารถทำอะไรได้ เขาจะมีกิจกรรมให้เอาไปแลกเป็นโทเค็นอื่นๆ ยังไงก็ต้องลองติดตามกันดูนะคะ โอเคสำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ การจัดการกับเศษเหรียญก็เอาไปล็อกกินโบนัสดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สอง Money Share สวัสดีค่ะ